โอ้พี่น้องมาครับผม ต้มอึ่งใส่ใบบักขามเด้อรอบนี้เด้อ อืมมื้อนี้ผมใส่ใบบักขามนะมื้อเนี่ยโอ้แต่ว่าน้ำแห้งเบิดไหม น้ำแห้งน้ำแห้งน้ำแห้ง ลองมือนี้ ไข่ๆเลยนะ อืม โอ้ หวาน อืม บ่ต้องอีหยังมากมายหรอก พี่น้องมึงกับผมไข่ล้วนๆนะ ว่าพื้นอึ่งไม่ไข่นะฮะ กระดูกมันจะแข็งกว่าอึ่งทั่วไปนะ แข็งกว่าอึ่งตัวผู้ เจ้าอึ่งไม่ไข่สุดนี่ ผมจะบอกให้ฟัง มันเป็นอึ่งไม่ไข่ที่ ถามว่าแซ่บบ่ แซ่บอยู่แต่ว่าบ่เต็มสิบ เพราะอย่างที่ เพราะว่ามันเป็นไข่ที่ ไข่ที่มันถูกเซิงเรียบร้อยพี่น้องนะฮะอันนี้คือผมเว่าเว่าเรื่องจริงนะมันเป็นไข่ที่มันโดนผสมพันธุ์เรียบร้อยนะฮะ อีกประมาณมือนึงถึงสองมือนะฮะมันสิเริ่มเป็นเยลลี่ละนะฮะมันสิบ่แซ่บแต่อันนี้พอกินได้อยู่ นะพอกินได้อยู่ วิธีสังเกต อ่าอ่ะวิธีสังเกตพี่น้องมึงนะ อันเนี้ย ไข่มันผ่านการผสมพันธุ์มาเรียบร้อยแล้วนะฮะมันสิเริ่มเป็นเยลลี่เห็นปะ อ่ามันสิเริ่มเป็นเยลลี่อันนี้พอกินได้อยู่แต่ว่าบ่แซ่บ แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้มันสิแข็งๆนะฮะสังเกตได้เลยเวลาเขาต้มออกมาแล้วนะฮะเขาคมเมืองเด้อเวลาพี่น้องสิตักไปให้ผู้อื่นต้องคมมึงคล้องมันก่อนบ่แม่นว่าตัวไข่แล้วเอาไปเบิดบ่แม่นครับผมอ่าไข่ที่แซ่บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิเป็นไข่แบบนี้ต่างกันเด้พี่น้องนะฮะต่างกันนะ นะพี่น้องสังเกตเบิ่งตัวไข่มันก็ได้เอา เนี่ยต่างกันบ่ อันนี้ไข่มันสิเป็นแบบแข็งๆอืม อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องถามว่าบ่มีอหย่างในกระเพาะแบบนี้เด้ บ่มีหยัง สดๆนะฮะไข่แบบนี้แหละนะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจำไว้ได้พี่น้องนะฮะ เวลาต้มเอามือคมท้องมันพร้อมถ้าท้องมันนิ่มๆนะฮะ ก็ต้องเอาแต่ว่าถ้าท้องแข็งๆนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อึ่งตัวแม่ก็คืออึ่งตัวผู้ เนี่ย ถ้าอึ่งตัวผู้แบบเนี้ยเอา ข้างในคือเกานะฮะ เกี่ยงไม่ลอย ฝนก็ยังไม่ได้ตกแบบเต็มที่ ก็เลยกินยังไม่ค่อยสะใจมันเดี๋ยวนะ เกี่ยงไม่ได้อ่ะ เอาทิม ยายกินมันก็ต้องกินแบบให้มันแซ่บที่สุดเลยพี่น้อง เลยมาโลเดียวนะ โอ้ย เออไม่ได้เดี๋ยวผมจะมาหาต้มนะฮะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะต้มไส้ใบมะขามอ่อนให้พี่น้องได้มึงนะ อันนี้ก็ต้มมะขามอ่อนแหละ พบกันเมื่อหนานะฮะว่าพี่จ่าพาพี่น้องมาเฮ็ดอย่างแซ่บๆคุณโก้ สำหรับวันนี้ ขอตัวจากลาพี่น้องนี้ครับผมสวัสดีครับ